ด้านหน้า
ภาพบรรยากาศในงาน
ถนนทางเข้าพิพิธภัณฑ์ภูพานใช่ครับ
ฟ้อนรำ
บริเวณ นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราประกอบพิธี
เสาหลักเมือง
เสร็จแล้วนะครับ
เสาหลักเมืองของจังหวัดสกลนคร
ไปยังลานพระบรมรูปรัชกาลที่
บรรยากาศตอนแลง 4 โมงกว่าแล้วมื้อนี้ สักหน่อยสิมีการฟ้อนรำแล้วนี่
ตามไป ครับ เพื่อเข้าประจำจุด
เจ้าก็ยังทำพิธียังบ่แล้วอยู่นะ
ศูนย์ราชการ
นี่ภาพบรรยากาศในงาน
ทุกขบวนนะครับ แล้วคืนนี้ก็จะมีการตั้งโชว์ปราสาทผึ้งประกอบแสงสีที่บริเวณถนนหน้าศูนย์ราชการ ในส่วนของลาน ร.5 ก็จะมีกิจกรรมการแสดงแสงสีเสียง
ใช่ครับ
มีพิธีเปิด มีการจำหน่ายอาหารสินค้าของจังหวัดสกลนครนะครับ ก็ผมก็ต้องขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการที่ต้องขออภัยท่านที่ให้ไปยืนเป็นกำลังใจให้กับนางรำนะครับ เพราะถ้าท่านไม่ยืนนางรำก็ไม่มีกำลังใจนะครับ ไปยืนด้วยกันตากแดดด้วยกัน ท่านจะได้ทราบว่าพี่น้องเรายืนนานแล้วร้อนขนาดไหนนะครับ
ครับ ขณะนี้ท่านหัวหน้าส่วนราชการพร้อมทั้งนางรำทั้ง 18 กลุ่มอำเภอนะครับ จำนวนหมื่นกว่าคนได้ยืนประจำจุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ในลำดับนี้กระผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านชูศักดิ์ รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัด ยังเหรอ อ๋อ ยังเรียกไม่ถึงร้อยครับท่านผู้ว่าครับ ขออภัยครับ เห็นอาจารย์เอกว่าเรียบร้อย รอสักครู่นะท่านผู้ว่าเนาะ หรือจะให้ท่านผู้ว่าไปยืนเป็นกำลังใจด้านหน้า ปรบมือท่านผู้ว่าเลย ไปยืนตากแดดกับพวกเรา ท่านผู้ว่าว่า โอ้ ไม่ยอม มันไม่เชิญผมไปนะ อุตส่าห์แต่งตัวตัดชุดมาอย่างดี ชุดใหม่นะอาจารย์เอก
น่าจะชุดใหม่ครับ
ไม่เคยออกงานที่ไหนเลย ประกาศไปยังทีมช่างภาพผู้บันทึกภาพทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดรนขึ้นบิน ซึ่งเราขออนุญาตแล้วนะครับ ขึ้นบินโดรนเพื่อบันทึกภาพนะครับ แล้วก็
คนหลาย คนหลาย มื้อนี้เพิ่นประกาศจะได้เว้า
หัวหน้า
นางงามมื้อนี้หมื่นคน บ่ได้บ่น้อยได้หมื่นคน
เดี๋ยวจะหาว่า
มาคู่อำเภอ
มานั่งอยู่ในร่ม นั่งพูดในร่ม
ใช้นางรำฟ้อนมื้อนี้หมื่นคนได้
ผมก็ตากแดดด้วยก็ได้
สักหน่อยนี้ก็สิฟ้อน สักหน่อยก็สิฟ้อน
เดี๋ยวดูความพร้อมด้วย
ทำพิธียังบ่แล้วในตอนนี้
ปรบมือให้กับนางรำจากทั้ง 18 อำเภอด้วยครับ สำหรับท่านที่อยู่ในร่มก็ขอให้นั่งในร่มนะครับ ท่านจะออกมายืนด้วยกันไหมฮะ ท่านรองอาร์ตครับ ไม่มานะ รองอาร์ตไม่ค่อยสบาย ต้องขอบคุณชมรมคนรักวัด คนรักพระธาตุนะครับ สีสันสดใสสวยงามนะครับ แล้วก็ร่วมเป็นพลังที่สำคัญในการขับเคลื่อนในส่วนของประเพณีวัฒนธรรม แม่ไก่ แม่ไก่ขึ้นประจำจุด แม่ไก่ที่หมายถึงคนที่เป็นต้นแบบในการรำนะครับ
พิธีกรหลักบอกว่าไปแดดแล้วผมขออนุญาตนะครับ ยืนอยู่ในร่มก็อายเหมือนกันนะ ขออนุญาตอีกคนหนึ่งครับ ขออนุญาตมาละลายไขมันแล้วกัน
เดี๋ยวรอสัญญาณความพร้อม เอ้า ปูเลยครับ รอสัญญาณความพร้อมนะครับ ข้างหลังเรามองไม่เห็น ต้องรอวิทยุสั่งการอยู่นะครับ
ครับ
เป็นไงครับ ร้อนไหมครับ ร้อนไหมครับ อย่าโกหกกัน
ชมรมคนรักพระธาตุบอกเย็นค่ะ
ใจเย็นๆ เป็นไงคุณยาย ไหวไหมครับ ไหวไหม
ใจเย็นครับ
ไหวเนาะ ยืนบังแดดให้กันด้วยนะครับ